สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ อึ้งไปดิ โฉมหน้าคุณพ่อไอซ์ ปรีชญา ไม่เหมือนคนวัย 78 เลยจ้า พ่อยังหนุ่ม 78 จริงหรือ อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแล้วล่ะค่ะ และยังมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก จนมีแฟนคลับติดตามจำนวนมากเลย ซึ่งหากใครติดตามเธอจะเห็นว่าเธอนั้นยิ่งนับวันยิ่งสวย จนหลายคนอยากเห็นหน้าครอบครัวของเธอค่ะ ล่าสุดเธอได้โพสต์คู่คุณพ่อผ่านอินสตาแกรม @ไอซ์ปรีชญา เนื่องในวันเกิดของคุณพ่อระบุข้อความว่า ขอบคุณวันเกิดค่ะ daddy วันนี้วันดี 11 เดือน 11 รักพ่อที่สุดในโลก #MoreThanWords ใครจะไปรู้ว่าคุณพ่อหนูอายุ 78 แล้ว ยังหล่อเสมอต้นเสมอปลายเลยล่ะค่ะ อยู่กับลูกไปนานๆนะคะ ดีใจที่มีพ่อเป็นพ่อ ถึงลูกจะดื้อแค่ไหนพ่อก็ยังรักเสมอ ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาอวยพรวันเกิดคุณพ่อจำนวนมากเลยล่ะค่ะ งานนี้ก็ตะลึงความอายุ 78 แล้ว แต่คุณพ่อยังแข็งแรงแถมดูเหมือนหนุ่มวัย 30 ปลายๆ 40 ต้นๆ อยู่เลยนะคะเนี่ย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่องข่าวดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ